สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็อยู่บริเวณหน้าร้านยำลูกชิ้นยำเห็ดเพื่อสุขภาพทุกอย่าง10 บาทยำฟรียำร้านสุนะครับสวัสดีครับพี่สุ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นวันพุธนะครับก็ มาเก็บบรรยากาศไปฝาก FC กันวันนี้ก็จะค่อนข้างเงียบหน่อยนะครับเพราะว่า คนจะเน้นเดินพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะ
ใช่ ใช่จ้ะ
นี่ก็บรรยากาศสบายๆสบายจนแม่ค้าบอกว่าจะหลับแล้ว
อันนี้ใส่ถ้วยใส่ถุงลูก เผ็ดไหม
นี่ครับ พอมาก็มากันเป็นชุดเลยครับ
นะ
มี FC หลายท่านบอกว่าน่าทานมาก แนะนำนะครับให้ลองมาชิมดู แม่ค้าใจดีครับ1 2 3 4 5 6 7 อย่างเนาะ เนี่ย70 บาทนะครับ ใจดีไหม ใจดีเนาะ
สวัสดีค่ะลูก ตอนหนูเดินไม่ตีเลย
ครับ วันนี้ผู้ช่วยสบายครับ
ช่วยลูกกระเฉดอยู่อะค่ะ
มาตลาดนินจาก็อย่าพลาดนะครับ ล็อกก็หาง่ายๆหันหลังเข้าหาตู้ ATM เลย ร้านจะขายตั้งแต่วันพุธจนถึงวันอาทิตย์เลยนะครับ
ค่ะ
ส่วนวันอังคาร
จันทร์อังคารขายนัดข้างบ้าน
จะขายที่ตลาดนัดศรีพะโลเนาะ
ใช่จ้ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้3อย่างนะครับ
ค่ะ โหนี่ใส่เครื่องมาม่าไหม เผ็ดเผ็ด ใส่ถ้วยใส่ถุงจ้า ค่ะ
บวกมาม่าก็ไปก็เป็น4อย่างเนาะ
ค่ะ
น้ำยำนะครับ
สมุนไพรรส ยำไหมคะ10 บาททุกอย่างเลยจ้า ยำฟรีค่ะ คนละครึ่งรับค่ะ คะ ค่ะ เลือกเลยจ้า แป๊บนึงค่ะสมุนไพรหลุดเพียบเลย
ที่ร้านก็ รับคนละครึ่งด้วยนะครับนี่ เขาเรียกเข้าร่วมเนาะ
ค่ะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง เดี๋ยวดูลูก อันนี้7 อย่างจ้ะ
นี่นะครับ
หนูใส่ถุงไหมลูก ค่ะอันนั้นไม่มีค่ะไก่อยู่ฝั่งนี้ค่ะ
อ๋อทานโทษนะครับ
นี่เอ็นหมูนี่เนื้อหมูปลาแล้วก็เป็นไก่
ชามนี้ 7อย่างนะครับ เป็นยำมาม่า
พ่อแลกตังค์หน่อย อันนี้6 อย่างจ้ะ
6อย่างนะครับ
6 อย่างนี้เผ็ดไหมคะ ใส่ถ้วยนะคะ ปานกลางนะคะ พอลูกค้า430
ถนน
น้องเสื้อขาวอ่ะ
ทำไมน้ำตาซึมอย่างเงี้ยโดนบังคับมาเหรอ <laughs> อ๋อ
อันนี้ใส่ถุงหิ้วด้วย อ๋อแสบตาเจ็บตาเหรอ สแกนคนละครึ่ง อันนี้ใส่ถ้วยแล้วใส่ถุงจ้ะ เผ็ดไหม จ้ะ 6อย่างนะจ๊ะ เอามืออยู่นี่พ่อในถุงเนี่ย ไม่รอเหรอคะ ให้ค่ะ ให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลูกค้าต้องจ่ายเงินสดนะครับเพราะว่าแอปล่ม กี่อย่างครับเนี่ย
6ค่ะ
6อย่างนะครับ สวัสดีครับ
ลูกค้ามี10 บาทไหม พ่อ เอาไปไง เอาไป20 2เหรียญ2 ใบ2 ใบ อายืมก่อน มีการยืมกันยืม <laughs> ขอบคุณค่ะ เลือกเลยค่ะอย่างละ10 บาทค่ะรับคนละครึ่งนะจ๊ะ เลือกเลยค่ะ
ถ้าเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยจะลงของเยอะนะครับ
ค่ะใช่จ้ะ
วันนี้ก็จะลงของน้อยนิดนึง
พุธพฤหัสจะลงของน้อยเพราะว่าลูกค้าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ครับ
อะไรเพิ่มไหมคะ เลือกเลยค่ะอย่างละ10 บาทเลยจ้า ค่ะ น้ำแข็ง เอาอะไรเพิ่มอีกไหมคะรับส่งมาได้เลยนะคะ หนูเลือกเลยจ้ะ ใส่ถ้วยใส่ถุงจ้า ใส่ถ้วยใส่ถุงลูก มาม่าเป็น7 อย่างนะ มาม่าใส่เครื่องปรุงไหม ใส่ไหมลูก ใส่ถ้วยแล้ว แป๊บนึงนะคะ พี่ค่ะลูกค้า สแกนใช่ไหมลูก
ได้แล้ว
อ๋อ
ขอใช้สิทธิ์ได้ปะ
โอเคโอเคค่ะ
จะได้ทอน
เดี๋ยวอันนี้กันแก้ไขได้ไหม
สแกน มันเด้งไป3G ไงปิดเครื่องแล้วเปิดใหม่มันก็เลย
ค่ะ
นี่ใช่ปะ ยังอยู่เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่ทอนให้ผมเนาะ
ค่ะค่ะ
โอเคอ้าวเดี๋ยวแป๊บนึง
ค่ะ
แป๊บนึงนะ บอกไม่สามารถทำรายการได้ขณะนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
มันนานไปแน่เลยเดี๋ยวพ่อมานี่ก่อนเร็ว
อ๋อมันค้างไว้เหรอ
ใช่ถ้าเกิดเปิดหน้าจอค้างไว้นานเกิน3 วิ3 นาที3 วินะ พ่อมานี่ก่อน
สแกนต้องคือบางโน้ตต้องเปลี่ยน
ค่ะเดี๋ยวต้องเข้าใหม่ค่ะแป๊บนึง ค่ะ เอาลูกค้า60แล้วก็ ถ้าเกิดสแกนได้แล้วคืนตังลูกค้าไป60 บาท
เปิดได้ยังครับ
ได้แล้ว ซ่อมอีกอันหนึ่งลูก
ที่มันเป็น 3G
ค่ะ ไม่สแกนนะคะ เออจ้ะ พ่อทอนแบงค์เขียว แสดงว่าล่มจริงอ่ะ
ไม่ยอมให้ชำระอาศัยร่ม
<laughs> แล้วจ้าโทษทีค่ะลูกค้า
ขอโทษทีนะครับ
ไม่ได้2 รอบ3 รอบแล้วนะ ลูกค้าจะสแกนใช่ไหมเอาพ่อลองลูกค้าเลือกอะไรยังจ๊ะ เลือกยำหรือยังจ๊ะเลือกเลยค่ะ อันนี้4 อย่างเผ็ดไหมหนู ใส่ถ้วย เนาะ เอาปานกลางนะลูก
มาม่าวุ้นเส้นมีนะครับ มาม่าวุ้นเส้นมีนะครับเพิ่มได้
พี่ชาติเมื่อกี้พี่ชาติสแกนได้ไหม เออทำไมหมูไม่ได้อะ เอ้ยลูกค้าลอง3 รอบแล้วนะ
รับเลยไหมครับ
อ๋อเนี่ยน้อง
มีหมูสับ
4 อย่าง
มีปูอัด
ใช้ขอบช่วยไหมพ่อ อันนี้2 4 6 8แล้วค่ะลูกค้า8 อย่าง 80ค่ะ
สี่อย่าง
อันนั้นของน้อง4 อย่าง รับของเพิ่มไหมคะ
ชิ้นปลาก็ได้
ปูอัดก็ได้ค่ะลูก
9นี่ไม่รู้ไส้กรอกไหมไก่กรอบสีเหลืองอ่ะ
ไข่กรอบอร่อยนะลูก
สีน้ำตาลขนมปังเป็น10พอดี100 บาท
ลูกค้าเผ็ดไหมคะ ทานเผ็ดไหม ใส่ถ้วยเนาะ ค่ะ
ลอง restart ดีไหมพี่ตี
เพราะ
restart เครื่องอ่ะ
อ๋อ
ไม่ก็
บางที
ผมเข้าไปแล้ว
โอเคลองใหม่ลองอีกรอบ เดี๋ยวเราอีกรอบค่ะ6ค่ะ60ค่าไฟ
ใช้สิทธิ์แล้วก็ อ่ะสแกนผมได้เลย
ตัวเล็กลูกใส่นี่ไหมลูก
เข้าแล้ว แล้วก็กด ยอมรับ แล้วก็ใส่รหัสที่เราตั้งไว้อ่ะ ตะกี้มันล่มจริงแหละ
โอเค
ครับผมสุภารัตน์นะครับ
เข้าแล้วค่ะ
เข้าเลยครับ
ลูกค้าเจ้านี้เข้าได้เมื่อกี้เข้าไม่ได้ทั้ง3รอบเนี่ย เสียดาย ไม่ต้องค่ะเดี๋ยวเขาจะนั่นเราจะมาแต่เขาบันทึกให้ในตัวแล้วจ้ะ
หนูต้องจ่ายพี่50เหรอ
ไม่ต้องจ่ายค่ะ เขาจ่ายให้อัตโนมัติแล้วค่ะ เพราะว่าลูกค้าเติมไป150ใช่ไหม ค่ะแล้วก็เขาจะหักของเราเมื่อกี้เท่าไหร่นะ50แล้วก็รัฐบาลออกให้50
แต่ให้ใช้ได้วันละ150เนาะ
ค่ะ ถ้าของรัฐด้วยของเราด้วยก็คือ300เลือกเลยค่ะลูก
อย่างนี้หนูไปซื้อร้านอื่นได้อีกกี่ร้อย
ได้ค่ะก็ตอนนี้หมด100แล้วเหลืออยู่อีก200เหลือ200ค่ะ
อันนี้กี่อย่างครับเนี่ย
10อย่างจ้ะ100
10 อย่างนะครับ
หนูวางไว้เลยค่ะลูก
แต่ถ้าคนที่มีประชารัฐจะไม่ได้เนาะ
ได้จ้ะ คนที่มีบัตรประชารัฐเขาจะไม่ให้เขาจะให้เดือนละเพิ่มมา3เดือนเดือนละ500ให้ตั้งแต่เดือนนี้แล้วเหลืออีก2เดือน ช้อนส้อม2คู่พอไหมคะ ช้อนส้อม2คู่พอไหม
พอค่ะทานสองคน
นี่ค่ะ หนูลูกขอบคุณค่ะ5อย่างเผ็ดไหมลูก ของเผ็ดไหมลูกเผ็ดไหม ใส่ถ้วยนะ
พอลูกค้ามานี่ก็ มากันต่อเนื่องเลยครับ แต่ถ้าอยากเห็นบรรยากาศแบบคึกคักคึกคักนี่ต้องศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ
ศุกร์เสาร์อาทิตย์เลยค่ะลูกค้าเยอะคนเยอะ
อย่าลืมนะครับฝากกันไว้อีกหนึ่งร้านยำร้านสุ ทุกอย่าง10 บาท ยำฟรี ช่วงนี้ก็เข้าร่วมโครงการ คนละครึ่งนะครับ
เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งค่ะ แป๊บนึงลูก ค่ะ
ถ่ายเสร็จพอดีครับเพลงเริ่มมาแล้ว ก็ ขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ อย่าลืมมาตลาดนินจาแวะมาอุดหนุนกันได้ คลิปโดนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เดินสายถ่ายคลิปไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
เสร็จแล้วค่ะลูก5 อย่าง 50จ้า สแกนคนละครึ่งไม่รู้ได้ไหม เนี่ยเอาไป